แค่
โอ้ชั่วโมง ชั่วโมงนิดๆทีนี้ก็เลยขออนุญาตเติม เติมอีกสัก สามพัน ใบตอนนั้นผมขายแปด แปดไอ้หมื่นแปดพันใบ เสร็จนั้นก็เลยขอเติมอีก ห้าพัน ใบ ก็เลยลากยาวไปถึงสามชั่วโมงหมด
แล้วแล้วสถานที่มันพอไหมคะ
สถานที่ปีนี้กว้างกว่าที่เดิมสี่เท่า ครับขยายออก
จากไหนล่ะคะ
เอ่อ ที่ข้างๆกันนะครับขอเช่า ขอเช่าว่าเอย ขอทำพื้นที่หน่อยนะเพราะว่า คนเราอยากให้คนที่มาเที่ยวไม่แออัดไปเพราะว่าปีที่แล้วแออัดมากเลยครับ
อืมอย่างพอสเกลมันใหญ่ขึ้นบัตรมันขายเพิ่มมากขึ้นเราเอา
ครับ
ไอ้นะประสบการณ์จากปีที่แล้วมาเพิ่มเติมหรือปรับปรุงอะไรยังไงบ้าง
ผมว่า ห้วยไร่อีลีน่า Music Fest เนี่ยห้วยไร่อีลีน่า Festival เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่ผู้จัดและผู้มาเที่ยวอ่ะนั่งคุยกันหน้าต่อหน้าเลย คือแก้ตอนนั้นเวลานั้นมันมันเลยมันเลยกลายเป็นเสน่ห์ว่าพี่ครับน้ำไม่ไหลเราต้องรีบไปไปไปเลยคือ เขามีที่ร้องเรียนแล้วร้องเรียนกับคนจัดงานเลยคุยกับผมโดยตรงเลยมันก็เลยแก้ไขทันแล้วก็ถามว่า perfect ไหมเพียบพร้อมไหมความ ความเขาเรียกว่าความเนี้ยบมันไม่มีจริงในโลก ความแบบสมบูรณ์แบบมันไม่มีแต่ว่าเราก็แก้แก้ไขทันท่วงทีมันเลยกลายเป็นเสน่ห์
ห้องน้ำล่ะคะห้องน้
ห้องน้ำปีนี้ปีที่แล้วร้อยห้องคิดว่าเยอะ ปีนี้เพิ่มอีกสามร้อยเป็นสี่ร้อยห้องครับ
อืม
สี่ร้อยห้องแล้วก็เจาะน้ำบาดาลเพิ่มอีกหกจุด
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือเราเพิ่มไฟต่อไฟเพราะว่าปีที่แล้วที่มันไม่ทันเพราะว่าผมใช้ไฟเกษตร ทีนี้ก็ต้องแจ้งทางกรมไฟฟ้าคือเอาหม้อมาลง ครับคือเอาหม้อมาลงเพื่อให้จ่ายไฟได้อย่างเต็มที่เพื่อที่จะแบบว่ามันดูดน้ำได้ทันถ้าดูดน้ำไม่ทันมันยังไงก็ไม่ทันครับน้ำมันขึ้นไปแล้วก็หาถังกักเก็บน้ำ ครับ
อืมแล้วอย่าง detail อ่ะ
ครับผม
detail ในคอนเสิร์ตมีอะไรบ้าง
ำรายละเอียดความพิเศษ
ผมว่านะอยากให้คนที่แบบไปเที่ยวได้เห็นเพราะว่า เคยได้ยินป๋าเต็ดแกพูดว่าการจัดงานคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งเนี่ยแค่ทำเรื่องประทับใจแค่สามช็อต แค่นั้นก็ถือว่าเป็นสร้างความประทับใจในทั้งหมดทั้งงานแต่ว่าเราเตรียมไว้เยอะมากทั้งการต้อนรับการดูแลการ เอาใจใส่แฟนๆที่มาอยากให้ไปสัมผัสแล้วก็งานศิลปะปีนี้จัดเต็มมาก ใช้งบ เยอะกว่าปีที่แล้วแบบอีกครึ่งหนึ่งเลยเท่าหนึ่งเลย
ต้องเตดูแล
ต้องเตดูแลเรื่องงานอาร์ตครับ
อืม
ค่ะแล้วเราหมู่มิตรรักที่ปกปามงปามี่มาค่ะแบบ
พี่มี่ตอนนี้คือด้วยสุขภาพของคนใกล้ใกล้ชิดครับตอนนี้พี่มี่ก็เลยขอพักเบรกคอนเสิร์ตไว้ก่อน
อ๋อที่ออกจดหมายมา
ครับแต่ว่า พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเราก็ไปกันครบแก๊งไม่ว่าจะเป็นพี่สิงโตนำโชคอ่า ต่างๆนานาแล้วก็มีพี่ๆรุ่นใหญ่ไปเยอะมากครับพี่โอม พี่โอมค็อกเทลก็ไปให้กำลังใจเพราะว่าค็อกเทลปีนี้คือไม่ได้มีคอนเสิร์ตจากการจ้างแล้วจะเป็นคอนเสิร์ตที่พี่ๆเขาไปทัวร์กันเองแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของค็อกเทลที่จะถึงนี้นะครับวันที่สามสิบ
อืม คอนเสิร์ตใหญ่
สามสิบเอ็ดโปรโมทลูกพี่เลยขอโทษครับ
รู้สึกยังไงพอพอมันจัดมาครั้งที่สามแล้วใช่ไหม
ครับ
คนคาดหวังมันเป็นยังไงมันอยากจะบอกคนที่เขาแบบว่า คาดหวัง
คือ ตามสโลแกนตั้งแต่ครั้งแรกครับความสนุกเรามีให้ความสบายไม่มีเลย
ให้เตรียมใจ
ให้เตรียมใจไปตั้งแต่ออกจากบ้านเลยครับคือมันกลางทุ่งนาจริงๆการเดินทางก็คือต้องลงเครื่องจาก อุดรลงเครื่องจากสกลนครเดินทางไปอีกชั่วโมงกว่าร้อยกว่าโลกว่าจะถึงงานแต่พี่ๆเขาก็ไปและส่วนมากครับคนที่ไปเที่ยวงานไม่ใช่คนในพื้นที่ อันดับหนึ่งในการซื้อตั๋วคือคนในกรุงเทพ
ที่ตั้งใจ
ที่ตั้งใจไปอันดับสองเชียงใหม่สามภูเก็ต
อ๋อ
สี่โคราชห้าเพชรบูรณ์เพราะว่ามันจะมีสถิติการซื้อตั๋วแต่ละสถานที่ครับ
แต่ดูเหมือนเราทำการบ้านหมดเลยนะหลังบ้านแบบว่า
เป๊ะเป๊ะ
ใช่ใช่ครับต้องทำสถิติเพราะว่า ทุกวันนี้งาน festival ปีที่แล้วมีอยู่สี่ร้อยแปดงาน
โอ้
ใช่ครับทั่วประเทศ
เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่
อ่า
เราเป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องสู้ว่าเราจะมีข้อดีข้อเสียอะไรที่จะไปสู้กับพี่ๆน้องๆเพราะว่าเรามีข้อเสียเยอะมากเพราะว่ามันอยู่ไกลมากห้องนงห้องน้ำอะไรฝุ่น
เตรียมไป
ขนาด เราชวนเพื่อนไปเรายังเขินอ่ะ
กลัวเพื่อนลำบาก
กลัวเพื่อนลำบาก
อ่า
ครับผม
อะไรอย่างไรอย่างแบบว่าคนก็เลยดราม่าเรื่องร้านที่เราเอามาตอบแบบว่าทำไมร้านมีแต่เพื่อนๆเราไม่ไปบอก
ครับ
มีแต่หมู่กัน
จะช่วย
ครับปีที่แล้วเขาตั้งใจมากเขาคิดว่าคนมันเยอะโอเคคนมันเยอะจริงแต่ว่าร้านที่มาขายอ่ะ
เออ
คือบางทีเราก็ไม่ได้มีเงินเยอะไปซื้ออาหารราคาแพง
อ่า
ร้านที่เขามาขายเขาก็อาจจะตั้งราคาแพงหน่อยให้มันเหมาะกับ งานที่เขาตั้งใจมาเขาขายไม่ได้
อ่าอ่า
พอขายไม่ได้เขาก็ใส่ผมยับเลยเหมือนผมไปทำร้ายอะไรเขาผมก็แบบ
เหมือนหลอกเขามาอย่างนี้เหรอ
เออเหมือนหลอกเขามาอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออโอเคงั้นเอางี้ดีกว่า เราขอจัดการเองดีกว่า เพื่อที่จะสบายใจเราด้วยเพราะว่าเราอะ
อ่าอ่าเข้าใจ
เครียดสุดไม่ใช่การบริหารจัดการแฟนเพลงบริหารจัดการหลังเวทีไอ้เพื่อนร่วมอาชีพนี่แหละ
อ่า
มันไปเมาอยู่ข้างหลังเวทีมันเลยไม่มีเวลาได้มา support พี่ๆหน้าหน้าเวทีเท่าไหร่ก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นร้านค้าให้พวกผมขายกันเองดีกว่าเจ๊งก็เจ๊งกันเองถ้าได้ตังค์ก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอก
อ่า
คนมาเที่ยวเขาไม่ได้จะไปกินอะไรขนาดนั้น คือสไตล์ของคนมาเที่ยวงาน fest คือฉันกินแค่อิ่มแต่ฉันยังต้องสวยต้องหล่อเพราะฉันมาขายของ
อ่า
ใช่ไหมครับจะไปกินอาหารเลอะเทอะหรือว่ากับข้าวที่มัน
ไม่ได้
จริงๆจังๆมันมันไม่ได้อย่างเช่นคนเข้าใจผิดว่าอ่าไปเที่ยวอีสานทั้งทีต้องกินลาบก้อยจ้ำจุ
อ่าไม่
ไม่เลยร้านลาบก้อยจ้ำจุปีที่แล้วเจ๊งบงเลยครับเนื้อที่ห้อยไว้ก็คือขายไม่ได้คุณลองคิดว่า เพี้ยภาษากลางเขาเอื้อนอย่างผมมาพูดแต่ว่ามันเหม็นมากมันคือขี้ของวัวครับขี้อ่อนของวัวแล้วจะให้คนที่มาเที่ยวงานเฟสกินเพี้ยเหม็นๆแล้วไปหาเพื่อน
อ่า
ไปหาเพื่อนใหม่เหรอ
อ่า
มันก็เป็นไปไม่ได้มันเลยกลายเป็นว่าอาหารพวกนี้ขายไม่ได้พอเขาเจ๊งเสร็จปั๊บเขาก็เลยมี
อ่า
feedback กับเราไม่ดีว่าเฮ้ยทำไมไหนบอกว่าอีสานแท้ทำไมอาหารอีสานขายไม่ออกเลย
อ๋อที่ไปที่มา
ใช่ใช่ขายออกกลับกลายเป็นลูกชิ้นลูกชิ้นย่างกับ ย่างปลาหมึกแห้งอย่างนี้ครับ
อ่ะแล้วอย่างพอมันเป็นของเราเองเราดูแลง่ายมากขึ้นนะที่แบบร้านค้าที่เรา request เองว่าจะมีร้านอะไรบ้างหรือมีอะไรบ้างที่เราเลือกมา
เราเลือกมาก็เป็นอาหารที่กินง่ายครับเราบอกเลยว่าส้มตำตัดออกไปเลยส้มตำคือบ่อเกิดที่ทำให้ห้องน้ำมันเต็ม
มีกี่
คือใครอยากกินส้มตำไปกินงานอื่นงานก้องห้วยไร่อย่าไปเลย เพราะไอ้ส้มตำนี่แหละไอ้ตัวทำให้ห้องน้ำผมไม่พอ ก็เลยเอาตัดส้มตำออกอะไรที่กินยากกลับกลายเป็นว่าขายพวกลูกชิ้น ไม่ต้องตัวเลือกเยอะ
จิ้ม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 กินกินอย่างนี้ง่ายๆอ่า
จิ้มจิ้มจิ้มกินกินไม่ต้องเสียเวลารออาหาร กว่าจะทำเสร็จย่างย่างย่างใส่น้ำจิ้มแยกย้ายเลือกอาหารที่กินง่ายราคาถูก
แล้วแล้วพอร์ตพอร์ตห้างไหมคะพอร์ต
ทุกอย่าง ห้ามเลยครับในพื้นที่คอนเสิร์ตแต่ก็ต้องบอกแฟนๆทุกคนว่าโอ้ยขอโทษครับช่วยเป็นหูเป็นตาเพราะว่า ผู้คนหมื่นสองสองหมื่นห้าพันคนอ่ะมันอาจจะดูไม่ครบแต่ทีเนี้ยกติกาของเราคือเรามีการ์ด ที่ไม่ตักเตือนแล้วนะก่อนขายก็บอกแล้ว ขายก็บอกแล้วปีที่แล้วยังมีแบบว่ายังมาประกาศช้าหลังจากที่ขายเสร็จเราก็เลยคืนเงินแต่ปีนี้คือถ้าเกิดว่าท่าน ไปแอบสูบไม่ว่าจะในห้องน้ำหรือแอบมาเข้างาน
สูบดูดอย่างนี้
ดูดบุหรี่ทุกอย่างกัญชงกัญชาอะไรที่มีควันที่รบกวนชาวบ้านอ่ะ เราจะเชิญออกแล้วก็ตัดสายข้อมือ
อ๋อ
ให้ไปให้ไปพักผ่อน
อืม
แล้วก็ดำเนินคดี
อ๋อมีมี
มีดำเนินคดีครับ
ก็คือมีตำรวจมาตั้งตรงนั้นเลย
มีตำรวจมาตั้งเลยเพราะว่าเหมือนเรามาสร้าง เรามาสร้างบรรยากาศใหม่กันเถอะครับเมื่อก่อนเราเราถูกปลูกฝังว่าการไปเที่ยวคอนเสิร์ตการดูดบุหรี่ผมเนี่ยโดน feedback มาว่าเอ้ามึงทำอาชีพนี้ทำไมรับบุหรี่ไม่ได้ก็นอนอยู่บ้าน
ทำเป็นแอนตี้อ่ะ
เอ้า จำเป็นเหรอจำเป็นเหรอคนที่มาทำร้ายคนอื่นนั่นแหละนอนอยู่บ้านนะครับแต่ก็เราต้องเข้าใจเขาเพราะว่าดูดบุหรี่มันไม่ใช่เรื่องผิดแต่คุณควรทำในพื้นที่ส่วนตัวอย่าทำในพื้นที่สาธารณะครับ
อ่ะย้ำอีกทีว่ามันมีวันไหนอะไรยังไงเพราะว่าบัตรมันหมดแล้วคนที่มีบัตรในมือ
สิบเอ็ด สิบสอง มกราคมที่จะถึงนี้นะครับตอนนี้เราจัดเต็มมากแล้วก็ให้เตรียมเรื่องการแต่งตัวด้วยเพราะว่าหนาวสุดขีดมากเห็นว่าจะมีตัวเลขตัวเดียวเลย ครับในช่วงหน้าหนาว ครับก็ก็ยังไงฝากด้วยนะครับ ขอบคุณที่ไปเที่ยวบ้านผมทำให้เศรษฐกิจบ้านผมทำให้ชาวบ้านบ้านผมอ่ะเขาได้อยู่ได้กินมีเงินมีเงินลงลงทำนาเงินทำปุ๋ย คือชาวบ้านธรรมดาให้คนไปนอนในบ้าน โฮมสเตย์ชาวบ้านไม่รู้ว่าโฮมสเตย์คืออะไรแต่เขาได้คืนละ สองพันห้าร้อย สองคืนได้เงิน ห้าพัน ชาวบ้านบอกว่าขายข้าวตั้งหลายกระสอบกว่าจะได้เงิน ห้าพัน แต่จัดงานมันไม่ได้นอนสองคืนนะครับส่วนมากคนจะไปนอน สี่ถึงห้า คืนก่อนและหลังสองวันก่อนเดินทางอย่างนี้ครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่ ที่ให้ความสนใจในงานของเราครับ
ปีนี้ปีนี้แน็กไปบอก
ไปครับแน็กชาลี่ไปครับ
แล้วเราเพิ่นเป็นจังไหนมีกำลังใจไหมนาง
เป็นไงบ้าง
ผมบอกว่า ความเป็นพี่เป็นน้องอ่ะเรารักกันนะ แต่อะไรที่น้องทำที่มันดีน้องก็ต้องสานต่อไปแต่อะไรที่มันไปขัดใจหรือว่าทำอะไรของคุณเคลียร์ตัวเองเคลียร์ตัวเองทุกคนเกิดมา ทุกคนมีเพื่อนมีฝูงแต่ว่าเพื่อนฝูงนั้นควรอยู่ในตำแหน่งที่มันพอดี ซึ่งก็ให้กำลังใจน้องเขาบอกว่าให้น้องไปเคลียร์ตัวเองในเรื่องที่น้องทำ เราไม่ยุ่งแต่จะให้เราเกลียด อย่ามากินข้าวบ้านกูนะ อย่าไปร้องเพลงบ้านกูนะ มันทำไม่ได้หรอกครับเป็นเพื่อนกันถึงเพื่อนเราจะทำผิดมหันต์เราก็แค่ได้แต่มองให้กฎหมายทำกันไปเราก็ได้มองแต่ไม่ใช่บอกว่าฮัลโหลเอ้ยเห็นไม่ดีเหรอเลิกคบกันนะเว้ยมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับแต่อาจไม่แสดงออกได้ชัดเจนเกินไปครับ
จริงๆมีคนแห่มาทัวร์ลงเราบ้างไหมกับเรื่องของแน็กอ่ะ
ก็ดีครับเพราะว่าผมถึกทนคุ้มอยู่แล้วครับ ที่ Honor เอาผมมาเนี่ยเพราะว่าผมถึกทนคุ้มจริงๆนะครับ
อ่าอ่าอ่า
จริงๆเรื่องราวเหล่านี้ผมมองว่า มันร้อยเปอร์เซ็นต์แหละมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดมีคนที่ไม่ชอบอยู่กับอยู่กับมันให้ได้อยู่กับมันให้เป็น นะครับแค่นั้นเองครับ
แล้วเรื่องที่สอน
มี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 เตือนไหมเพราะว่าเรื่องมันค่อนข้างที่จะแบบว่าหนักหน่วงขึ้นทุกวันนะโอ้
ผมว่าเขาโตแล้ว ให้เขาคิดเองเถอะ เต็มที่ก็แค่วันนี้กินข้าวหรือยัง
อืม
หรือคำถามหลังไมค์ก็ เป็นไง ดีขึ้นยัง
อืม
แล้วก็จะไม่ก้าวก่ายเรื่องลึกๆเลย
อืมอืม
ปล่อยเขาเพราะไม่ใช่เรื่องเรา
อืมอืม
เราเราเอาไว้แค่เรื่องความเป็นเพื่อนพี่น้องกัน
อืม
ครับ
เราเป็นห่วงเขามากไหมเพราะว่า
ผมว่าด้วยความเป็นผมอะเพื่อนผมคนไหนก็ตามเราเป็นห่วงเขาแหละแต่ความเป็นห่วงของเรามันมันไม่สามารถที่จะไปทำให้ใครดีขึ้นได้หรอก
อ่า
เพราะสุดท้ายแล้ว กรรมใครกรรมมันอะใครก่อก็ต้องรับไปเองผมก่อผมก็ต้องรับเอง ใครทำผิดก็รับผิดชอบตัวเองไปแค่นั้นเองครับ
อย่างคนไม่ชอบเขาแต่เขาก็มาถามว่าทำไมยังคบอยู่ตรงนี้
เอ่อผมว่า ชอบใครชอบมันอ่ะ
อ่าอ่า
ชอบใครชอบมันงูไม่มีคนชอบทุกคน
อืม
คนเกลียดก็มีแต่คนชอบก็มีเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบงูก็อย่าไปยุ่งกับงูเลยปล่อยงูมันเลื้อยไปเถอะส่วนใครชอบงูก็อยู่ในพื้นที่ของงูอย่าไปบอกว่าเฮ้ยทำไมงูมันไม่ดีมึงยังไปชอบวะ
อืมอืมอืม
อย่าไปก้าวก่ายกันแค่นั้นเอง
อืม
ครับ
แสดงว่าใน part ที่เราสนิทกับเขาเราก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงใน part
รู้เรารู้ตัวเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนยังไงพี่ๆก็รู้ว่าผมเป็นคนยังไง
อ่าอ่า
พี่ๆก็รู้ผมรู้ว่าพี่ๆรู้ว่าผมเป็นคนยังไง
อ่า
หน้าสื่อเป็นยังไงหลังสื่อเป็นยังไงหรือใช้ชีวิตยังไงพี่ๆรู้ รู้มันมันโกหกกันไม่ได้หรอก
อ่าแสดงว่าการที่เขาจะมาครั้งนี้ก็คือไปม่วนจอยกันเลย
มวนจอยคนละต่างกรรมต่างวาระ เรื่องของมึงก็เรื่องของมึงไปแต่บนเวทีมึงต้องสนุกเพราะว่าเขามาเอาสนุกเขาไม่มาสนดราม่าว่าเอ้ยดราม่าน้อยดราม่าน้อยไม่เขามาเต้นเขามามีความสุข
อ่า อ่ะแล้วเขาเตรียมยังไงเขาเตรียมโชว์ไปยังไงเลย
เขาก็โทรไปบอกผมว่าเขาอยากจะร้องเพลงอะไรแล้วดนตรีผมก็ซ้อมไว้
มีแจ้งให้ทราบไหม อ่า
แต่ผมก็คาดหวังว่าเขาจะแต่งตัวดีๆหน่อยเพราะว่า
ที่แรกเขาใส่
ใส่เกงบ็อกเซอร์แล้วก็เสื้อไอ้
อ่า
เสื้อไม่รู้เก็บมาจากไหนแล้วก็รองเท้าแตะ
อ่า
ครับ
ปีนี้คาดหวังว่าหล่อเลย
ปีนี้ปีนี้ปีนี้มันสองหมื่นห้าคนละสองหมื่นห้าพันคนเขาต้อง
ยิ่งกว่าพี่หมออีกเยอะ
เออ
มันเหนือการควบคุมของเบิ้ลปทุมราชอีกครับไอเนี่ย
เอาหรอ
ครับแล้วก็เลยปล่อยมันเถอะแล้วแต่มันแล้วกัน
จริงเหรอ มี มีมากกว่าเบิร์ดอีกเหรอ
ใช่ใช่ครับแค่ว่าปิดจูขึ้นเวทีก็แล้วกันกลัวตำรวจจับ
เอาทำไมเอากวนอาจารย์เหรอ
กลัวอาจารย์แต่ถ้าอยากจะทำก็แล้วแต่นะโตๆแล้ว
อ่า
อารมณ์นั้นอารมณ์นั้นครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ